ครับวันนี้ช่องรีวิวอาการเสียเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับผมก็จะมารีวิวนะครับ การใส่แกนถัง ปั่นแห้งของ เครื่องซักผ้าซัมซุง2ถังนะครับที่ว่าแกนเขาชอบเสียนะครับ คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ที่ว่ารีวิวต่อจากคลิปที่รีวิวเครื่องมือถอดถัง นะครับเดี๋ยวขอแก้ไขนิดนึงนะครับผมไอ้กระดาษทรายเบอร์ที่ผมบอกว่าให้เอาเบอร์800หรือเบอร์1000มาขัด แกนนะครับผมก็ตอนนี้ เราจะขอแก้ไขเป็นนะครับเบอร์ 120มาขัดนะครับผม เบอร์120มาขัดนะครับรอบที่แล้วเราจะเอาเบอร์พัน ไอเบอร์600 800เบอร์พันมาขัดแต่ว่าตัวนั้นขัดแล้วมันจะค่อนข้างจะช้านะครับผมเพราะว่า แกนซัมซุงนะครับ แกนซัมซุง สั่งมาใหม่ๆปุ๊บนะครับ เวลามันมาตัวใหม่ มันฟิตมากนะครับผมมันฟิตมาก นะครับ ฟิตมากแต่ถ้าเราไปตอกปุ๊บมันอาจจะเสียศูนย์ได้นะครับผมเราเลยต้องมาขัด สักนิดหนึ่งเพื่อให้การใส่ได้ง่ายขึ้นนะครับ อย่างเช่นตอนนี้เราได้ขัดแล้วนะครับ นี่นะครับพอขัดปุ๊บมันก็จะลงไปได้ง่ายแล้วก็ ไม่ต้องตอกเยอะนะครับผม แต่ถ้าตัวใหม่นะครับตัวใหม่ก็คืออันขวามือนี้นะครับอันนี้คือตัวใหม่นะครับ แน่นมากนะครับผม แน่นมากเราก็เลยต้องเอากระดาษทรายขัดช่วยนะครับผม ขัด ทั้งตัวเลยนะครับ ทั้งตัวเลยนะครับเพราะว่าตัวใหม่ เขาก็ใส่ยางไม่เข้าเหมือนกันนะครับ14มิลนะครับ ตัวนี้แกนก็14มิล ยางก็14มิลนะครับไม่เข้านะครับ แต่หลังจากขัดแล้วนะครับเราก็ใส่ได้อย่างง่ายดายนะครับ นี่นะครับตัวนี้คือขัดแล้วนะครับ ก็คือต้องขัดช่วยสักนิดหนึ่งนะครับ แกนเขาอาจจะมาไซส์14มิลนิดๆนะครับมันไม่ได้พอดีเราก็เลยต้องขัดช่วยนะครับเพื่อที่จะให้ง่ายในการใส่และการประกอบนะครับผม ครับเดี๋ยวการใส่เดี๋ยวเราก็จะมาสาธิตให้ดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็นแกนที่เราขัดแล้วนะครับผม เวลาขัดนะครับใช้กระดาษทรายเบอร์120ขัดโกนนะครับขัดแบบ ให้ตัวเลยนะครับ ขัดท่านี้ด้วยนะครับแล้วก็รุนไปรุนมาด้วย พอเริ่มใส่ในยางได้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับนี่นะครับ อันนี้คือตัวที่ขัดแล้วนะครับ ส่วนตัวใหม่ที่ยังไม่ได้ขัดนะครับก็จะฟิตมาก ไม่เข้าเลยนะครับผม นี่นะครับเขาจะเข้าแค่นี้ นะครับ ก็จะเข้าอยู่แค่นี้อันนี้คือตัวใหม่นะครับ จะฟิตมากตอนแรกเราก็นึกว่าลูกยางมัน เบอร์มันเล็กไปนะครับแต่ทำไปทำมาแล้วไม่ใช่นะครับก็คือแกนตัวนี้มาจากโรงงานนะครับ ก็อาจจะ14มิลจุด1มิลอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็เลย เราเลยต้องขัดช่วยนะครับผม การใส่นะครับ ก็คือ ให้เล็งรูตรงนี้นะครับให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้เป็นตัวที่เราขัดแล้วนะครับ มันก็จะลงไปเองได้เลยนะครับ ขัดแล้วนะครับแล้วก็เล็งรูตัวเนี้ยกับรูตัวเดิมให้ตรงนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ การตอกนะครับ การตอก ควรต้องหาเราต้องหาผ้ามารองแกนก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการตอก ครับ ถ้าเราไม่หาอะไรมารองตอนตอกนะครับ แกนก็จะเป็นรอยนะครับเวลาใส่ลูก เวลาใส่ชีนยางมันก็จะ ทำให้บูทในยางเป็นรอยไปด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอกไปแล้วก็เล็งรูตรงนี้ไปนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ค้อนเราหายนะครับเลยใช้ชีมนะครับ ค้อนเราน่าจะไปยืมลืมไว้บ้านลูกค้าหรือว่าลืมไว้ในรถยนต์ นะครับ แล้วก็เราทำการตอกสลักเข้าได้เลยนะครับ ตอกสลักเข้าได้เลย สลักนะครับถ้าเข้าได้แค่ครึ่งเดียวและตอกไม่เข้าแล้วอย่าฝืนนะครับผม ให้เราใช้สลักตัวเก่านะครับด้วย1ตัว นะครับ สลักเก่าด้วย1ตัวตอกอีกข้างหนึ่งนะครับ ข้างนี้นะครับ ช่วยอีกข้างหนึ่งนะครับเพราะบางทีรูมันอาจจะ รูของตัวนี้อาจจะเสียหายตอนถอดตอนเราตอกสลัก เก่าออกนะครับแล้วก็ใช้ตัว อีกตัวหนึ่งใส่ด้านนี้ ดักเข้าไปนะครับ มันก็จะมาเจอกันตรงกลางพอดีนะครับก็ฝั่งนี้ก็ เข้ารูฝั่งนี้แกนฝั่งนี้สลักฝั่งนี้ก็จะเข้ารูของแกนฝั่งนี้นะครับก็ ถ้าไม่เข้าแล้วเราไม่ต้องฝืนนะครับเพราะว่า จังหวะบางทีมันอาจจะไม่ได้นะครับเราก็เลย นะครับใช้เทคนิคนี้นะครับก็แข็งแรงเหมือนกันนะครับผมก็สามารถนำไปประกอบและ ทดลองแล้วก็ส่งลูกค้าได้เลยนะครับผม ก็ โอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม แกนตัวนี้นะครับผมเป็นแกน14มิลนะครับ14มิลนะครับ ก็ มาตรฐานของซัมซุงนะครับทางรุ่นนี้เขาชอบเสียนะครับก็แกนเขาชอบเป็นรอยนะครับผม ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้ด้วยนะครับผมถ้ามีเทคนิคอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมารีวิวกันทางช่องนี้ครับผมขอขอบคุณครับ